สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเนี่ยมารีวิวเรื่องการเปลี่ยนไฟท้ายครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็น ตัวท็อปเนาะของ ดีแม๊ค ปี 2017 นะครับ ก็ประสบอุบัติเหตุมาครับ โดนมอไซค์สอยเข้าให้ก็เลย ต้องเปลี่ยนซะหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็ซื้อมาในราคาแค่ก็หลักพันครับผม ก็ได้เป็นสายไฟมาเนาะ แต่ว่าไม่มีหลอดครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดหลอดของเก่านะครับ แล้วก็ เอามาใส่ในของใหม่ แล้วก็ติดตั้งกันครับผม
เริ่มแรกนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ซึ่งเราจะใช้ไขควงแฉกนะครับ ตามที่ผมชี้อยู่เลยนะครับ ให้เราขันออกตามทิศทางนะครับ ด้านข้างนะครับผม ก็ใช้เวลาแป๊บนึงครับ หลังจากที่เราขันน็อตเสร็จนะครับ ก็ให้เราดึงไฟท้ายออกในทิศทางตรงข้ามกับน็อตที่เราขันนะครับ แบบนี้เลย แต่ว่ายังไม่ต้องดึงหลุดออกมานะครับ แค่ให้มันออกจากร่องน็อตที่ยึดไว้เฉยๆก็พอ ต่อมานี้ก็คือด้านล่างครับ ให้เราถอด ขั้วของปลั๊กหลักนะครับ ออกจากกันนะครับ ที่ออกมาจากตัวรถนะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวก็จะลำบากหน่อยนึง หลังจากที่เราดึงปลั๊กออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถถอดไฟท้ายออกมาทั้งชุดได้เลย จากตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นของเก่าของผมเนี่ยจะออกสีครีมหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวใหม่จะออกสีเทา ซึ่งผมเนี่ยจะทำการย้ายหลอดไฟนะครับ จาก สีครีมก็คือของเก่านะครับ เอามาใส่ กับ ชุดหลอดไฟตัวใหม่ครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นสีตัวนี้นี่ก็ไม่ได้เป็นตามนี้เสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เราซื้อนะครับ ว่าเขาจะให้มาเป็นสีอะไร เมื่อถอดหลอดไฟออกจากของเก่าแล้วนะครับ เราก็เอาหลอดไฟเดิมนะครับ ที่ยังไม่ขาดเนี่ยใส่เข้าไปกับ ชุดของไฟท้ายใหม่ได้เลยจ้า หลังจากติดตั้งหลอดไฟเสร็จนะครับ เราก็เอาตัวหลอดไฟเนี่ยใส่เข้าไปกับขั้วล็อกของมันเหมือนเดิมครับผม อีกจุดหนึ่งที่ต้องใส่นะครับ ก็จะเป็นหลอดไฟเล็กๆด้านบนครับ ซึ่ง มันจะเป็นตัวของ LED นะครับ ที่เป็นเส้น โค้งๆพาดลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้อย่าลืมกันเลยทีเดียว หลังจากที่เราใส่หลอดไฟครบทุกหลอดแล้วนะครับ เราก็เริ่มต้นประกอบกลับไปนะครับ ด้วยการเอา ปลั๊กสายไฟหลักนะครับ เสียบลงไปก่อนในช่องเดิมนะครับผม แล้วก็ทำการ ใส่นะครับ ไฟท้ายเข้าไปนะครับ ซึ่งมันจะมีช่องลิ่มของมันอยู่นะครับ ก็ให้เราใส่ไปให้มันดังแก๊กเลยทีเดียวนะครับ หลังจากไฟท้ายมันเข้าร่องแล้วเนี่ย เราก็ทำการ ขันน็อตนะครับ ด้วยไขควงแฉกนะครับ ยึดกลับไปตามเดิมให้เรียบร้อยครับ มาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ เราก็เอาสายไฟนะครับของชุดใหม่เนี่ยประกอบกับปลั๊กที่มากับตัวรถนะครับ ซึ่งผมก็ใช้มือเดียวก็จะ ลำบากหน่อยครับ แต่ว่าให้ดูด้านดีๆนะครับ มันจะเป็นหัวที่สามารถเข้ากันได้ก็อย่าใส่กลับด้านล่ะ หลังจากประกอบเสร็จก็กลับมาหล่อเหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปก็เป็นการทดสอบระบบไฟต่างๆครับผมว่าใช้ได้ครบทุกส่วนหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มต้นจากการเปิดปิดไฟท้ายนะครับ ต่อด้วยการทดสอบระบบไฟเลี้ยวครับผม ตามมาด้วยไฟเบรกแล้วก็ปิดท้ายด้วยไฟถอยครับผม เอาละครับวิธีการเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ของ ISUZU DMAX นะครับ ในรุ่นปี 2017 ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า